กูไม่อยากออกไปข้างนอกเอ้ยไอ้แซกจับไว้ ไอ้แซกเอ้ยเกีย เปิดเอ้ยเข้าไป โอ้โอ้
A lot happened. Ever wanted.
เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับรายการ JOKER BLACK 47 นะครับผมอันนี้ก็อยู่เกม Dead Space 2 อีกเช่นเคยนะครับอันนี้ก็อยู่กับผม JOKER BLACK 47 Black แบบดำ Black แบบกลับหลังเกี่ยวกับเกม Dead Space 2 ตายเป็นอวกาศตายเป็นพื้นที่โล่งตายบ้าๆตายเฉยๆอันนี้ก็มาต่อจาก part ที่แล้วเลยอันนี้ก็เข้าสู่ Chapter 5 แล้วนะครับผมก็ จากคราวที่แล้วไดอาน่าได้ทำการเราให้บอก ได้ทำการเปลี่ยนเส้นทางให้เราบอกให้เราผ่านเข้าไปในโบสถ์ทะลุผ่านโบสถ์ไปนะแล้วก็ พอเข้าไปในโบสถ์ปุ๊บมันเป็นอะไรไงเป็นพวกโบสถ์บ้าลัทธิ Unitology แล้วมันไอแซคกูไม่ชอบอย่างสุดขีดเลยเพราะมันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่แล้วก็นั่นแหละอันนี้กูว่าได้ทำการเขาได้ทำการให้เราผ่านไอ้นี่นะผ่านอะไรวะ ผ่านทางใต้ดินซึ่งมันเป็นทางห้องเก็บศพใช่ซึ่งเข้ามาในโบสถ์ไม่พอเจอพวกข้างลัทธิไม่พอกูต้องไปเข้าไปในห้องเก็บศพของไอ้พวกเคี้ยนี่อีกกูเข้าใจพวกมึงแล้วเว้ยโอเคเราไปต่อกันดีกว่าซึ่งคราวที่แล้วเราก็ได้เปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้นะครับผมก็ เป็นชุดอะไรนะ ชุดเหมือนชุดสูทพยาบาลเลยว่ะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงชุดพยาบาลเนาะ โอเคซึ่งจริงๆแล้วผมจะไปเปลี่ยนชุดแล้วแหละแล้วก็แบบมันกลับไม่ได้แล้วมันบอกให้เข้าไปข้างในไปต่อกันเลย <coughs> เชี่ย แค่เข้ามาก็รู้สึกเย็นแล้วอะ กูรู้สึกได้ สัมผัสถึงความแข็ง กูรู้สึกเย็นมาก เย็นไปถึงขา เย็นไปถึงทรวงใน นี่ไง ขอตังค์หน่อย แล้วว่าฝั่งนู้นก็ต้องมี อ่ะไม่มีจ้า ไอ้เชี่ยโลงศพพวกเชี่ยนี่มันอะไรกันวะ มันแข็งยันข้างในเลยเว้ย ทำไมเขาต้องแช่ไว้ จะเตรียมเผาเหรอหรือพวกลัทธินี่มันไม่นิยมเผาศพกันวะ ไม่ฝังแล้วไม่ <laughs> คุณผู้ชมเกมเหมือนผมใช่ไหมมันหายไปไหนเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้โอ้โอ้ไอ้แซก พ่อมึงเอ้ย กูตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย หัวใจเกือบวายนะครับเมื่อกี้ โอเค มันก็แค่ลงศพโง่ๆนะไอ้แซก อย่าไปใส่ใจเลย แน่นอนนะมันต้องมี Necromorph แน่ๆ โอ้โห แล้วเราหลายโรงด้วยนะประเด็นอะ แม่งไม่ธรรมดาว่ะไอ้เหี้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย กูกลัวโดนอีกรอบว่ะไอ้เหี้ยตกใจหัวใจเกือบวายเลยเมื่อกี้โคตรหลอนศพออกมาดิ้น ใช่นี่ครับนี่คือ ที่เก็บศพหรือว่าโบสถ์ของไอ้พวกนี้นั่นเองมันเป็นสำหรับเอาไว้เก็บศพแช่แข็งแล้วก็เอาง่ายๆนะครับ อันนี้มันจะทำการเก็บศพไว้แล้วก็เก็บไว้สำหรับแล้วก็เตรียมพร้อมเคลื่อนย้ายไปกลับไปที่โลกนะครับซึ่งอันนี้มันไม่ใช่โลกนะที่อยู่นี่มันเป็นดาวไททัน ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ดาวไททันทำไมเราไม่เอาจริงนะถ้าที่ผมเล่นมาผมไม่เคยไปโลกในเกม Dead Space เลยเว้ย ตั้งแต่เล่นมาก็คืออยู่แต่บนยานอะ ไม่รู้ว่าถ้าภาค3นี่มันอยู่บนโลกหรือเปล่า คือศพพวกนี้มันจะเก็บไว้ประมาณ2อาทิตย์ แล้วก็เตรียมขนส่งกลับไปที่โลกแต่ตอนนี้มันน่าจะหยุดทำการขนส่งแล้วล่ะมันมีการอะไรนะ ไอ้เหี้ยพวกนี้ออกไปอีกแล้วสัตว์มันมีอัยการศึกใช่ไหมประกาศอัยการศึกจากเอ้ยไอ้เหี้ยมึงนั่นแหละประกาศจะสักเอ้ยอย่า ต้องมีข้าง มันจะมีแค่ตัวเดียว แน่ๆ ไม่เชื่อหรอกว่ามีแค่ตัวเดียวอะ เกมนี้มันไม่ปานีต่อกูอยู่แล้ว แต่จริงก็เข้ามาดิวะ คักคักตะโคย โอเคเปลี่ยนเป็น ไซลิงไปก่อนแล้วกัน เผื่อเจอโอ้โหเฮียโล่งขนาดนี้ กูรู้แล้วกูต้องโดนอะไร มา ด่านหน้ากันเข้ามาเลย ไอ้พวกเปรต กูพร้อม ไอ้ไงนี่ไง กี่ตัวกี่ตัวต้องยืนยัน ต้องยืนยันจะยืนยันเป้าหมาย2 1 2เปลี่ยนแม็ก อย่า โอ๊ย ไอสัตว์นี่2ตัวจริงเหรอวะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ มันต้องเก็บไว้แน่ๆกูไม่เชื่อหรอกว่ามาแค่เนี้ยมึงหลอกกู มันเป็นไปไม่ได้เว้ย เฮ้ยไอสัตว์พ่อมึงไอเหี้ยจำสแกกูหาแม่มึงอ่ะฮะกูสัตว์ช็อตเลยคือไอ้ด้านหลังเข้า ช็อตเพื่อความแน่ใจ ไอเชี่ยกระสุนเจเวลิงหมด ชิบหาย ชิบหายแล้ว กระสุนเจเวลิงหมด ตายแล้วเฮ้ยไอสัตว์ไอเชี่ยกูตกใจอีกแล้วเหี้ยเอ้ย อย่า หัวใจกูจะวายสักรอบอ่ะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหมาเป็นคณะ มึงจะเรียนกระสอบทำไมวะถามจริงเหอะ โอ้ย ปวดตับอีกแล้ว โอเค ไป เราต้องไม่บุ่มบามนะ อ๋อ เรามาถึงห้อง ห้องทำห้องเครื่องจักรอะไรสักอย่างอ่ะ ขออ่านก่อนนะ มันเป็นห้องสำหรับทำกราฟฟิตี้นะครับผมไอห้องเนี้ยจะทำให้ อาคารหรือทั้งบริเวณเนี้ยเป็นกราฟฟิตี้คือเราสามารถมีแรงโน้มถ่วงและเหยียบได้ไดน่า ผมคิดว่าผมเจอทางออกแล้ว แต่มันอยู่ข้างบน ตัวควบคุมแรงโน้มถ่วงถูกล็อกอยู่ ไดน่า ใช่ครับ จริงๆแล้วคือไอเนี่ย เราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แต่ว่าไอตัวแรงโน้มถ่วงเนี่ย มันถูกล็อกอยู่ ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่ปะเราต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม ไอแซคมึงบอกกูทีสิ อ๋อ นี่ไง ใช่เลย
I don't know if you can hear me.
ไอแซค
You need to go up.
ไม่รู้ไหมคุณได้ยินไหมคุณต้องขึ้นไปข้างบน คุณได้ยินไหมคุณต้องขึ้นไปข้างบน ทำไมวะ กูไม่รู้อ่ะ กูไม่ได้ยิน <laughs> โอเค เอ้ย อันนี้คืออะไรเอ่ย Ripper เหรอ อ่ะ ขออ่านหน่อยนะ อันนี้คือสูตร Semantic แล้วก็ Ripper Cinematic Ripper คืออะไรเอ่ย โอ้ โน้ต เยี่ยม ไม่เร็ว โอเค ไอ้ตรงนี้คือเราต้องทำอะไร แฮก มา ไอ้เหี้ย ไอ้ลูกกลมๆตรงกลางนะ บอกตรงๆ เหมือนในหนังเรื่อง Event Horizon เลยเว้ย คุณผู้ชม ไม่แปลกครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังรุ่นพี่อย่าง Event Horizon นี่ เป็นความหลอนที่ใช้ได้เลย แต่จริงๆก็อยากให้หลอนเท่าภาคแรกนะ เดี๋ยวไป cast ให้ดูนะครับ จริงๆผมก็รอ cast ภาคแรกแบบภาคหนึ่งรีเมคอะ
Crypt systems set to diagnostic mode.
อันนี้เป็นระบบ AI นะ ว่าแจ้งเตือนว่ามันมีปัญหาขัดข้อง กูสโลว์แล้วไงต่อวะ ทำอะไรอ่ะ คืออะไรวะ ทำไมกดปะ ทำอะไร อ๋อ
Down the magnetic restraints in pairs to lock down.
นี่ไง
You must lock down the rails in sequence to get bolted together.
แล้วก็จะมีฝั่งนี้อีก ปะ ล็อก ปึ๊บ ไอ้ก็เป็นของข้างใน ล็อก มันจะล็อกข้างใน แล้วก็วิ่งไปฝั่งโน้น เป็น puzzle นะครับคุณผู้ชม โอเค อันนี้ก็เป็นข้างในสุดลงมา แล้วทำการปลดล็อกมันนะครับ แป๊บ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 ไอแซค โอเค ได้แล้ว ล็อกเรียบร้อย Gravity Zero ตอนนี้คือ
Shot is now.
Gravity หยุดทำงานแล้วตอนนี้ โอเคแล้วก็สามารถบินได้นะครับ เยี่ยมยอดไปเลย แล้วกูต้องทำอะไรแน่นอนว่ากูต้องบินขึ้นไปตรงใบพัดนั่น ให้ตายเถอะเฮ้ยเยี่ยมของไปขายได้ 3,000 บาทเอง โอเคเราต้องไปไหนต่อโอ้ขึ้นไปนู่นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ขอเติมไม่นี่ก่อน ไม่งั้น มัน <laughs> ต้องกลายเป็นเนื้อบดอวกาศแน่ๆ ไปดิ เออเฮ้ย ไอสัตว์โอ้โหเกือบนะเมื่อกี้ ถ้าเกิดเข้าไปตอนลงศพออกมาแล้วก็ ตายแง่ม มา โอ้ย สโลว์ได้ไหมเออโอ้ยสว่าง อันนี้คืออะไร เก็บ cinematic อะไรก็ไม่รู้ โอเค คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ โอเค
Zero gravity.
ออกจาก Zero Gravity
Isaac!
ไอแซค
Damn it!
เวนเฮ้ย
I think they're jamming
ฉันคิดว่า พวกเรารบกวนสัญญาณด้วยอุปกรณ์พกพา
Someone get me the frequency on that jammer!
ใครบางคนขึ้นสัญญาณให้ขึ้นสัญญาณฉัน
They must have a gun.
พวกเขาน่าจะมียานตรวจจับตำแหน่งอยู่ใกล้นี้
Now what?
แล้วไงเปลี่ยนแผนเหรอ
Change of plans?
No.
ไม่ถ้า พวกมันรู้ที่อยู่พวกเราคงถูกฆ่าไปแล้ว
If they knew where we were, they would have killed us by now.
<coughs> บ้าจริง
Signal
สัญญาณกำลังขาดหาย
Just follow your
แค่เดินตามเส้นทางของคุณมาและรีบเข้า คือตอนนี้ไดน่าได้ทำการบอกว่าตอนนี้มีคนแฮกสัญญาณเราแบบถี่มากแล้วเหมือนคนมีใครอยู่แถวนี้นะครับซึ่ง นั่นแหละเราต้องรีบก่อนที่เราจะถูกฆ่ากันตายหมดใจ ไดน่าเราจะได้เจอเธอแล้วสินะ โอ้สโต ผมจะตัดหลังจากเข้าส่วนแล้วครับตัดโอเคครับอันนี้ก็ตัดกลับมาแล้วผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดนิดหน่อยครับซึ่งอันนี้เป็นชุดเนื้อเรื่องนะครับผมก็ได้ทำการถวาย 20,000 ให้มันไปแล้วเพราะว่าชุดนี้มัน 20,000 นะครับเป็นชุด Security สูทนะครับผมเป็นชุดสำหรับความปลอดภัยนะจริงๆแล้วมันเป็นชุดสำหรับ Security หรือพวกชุดตำรวจนั่นเองอันนี้ก็จริงๆแล้วมันปลดล็อกไอ้นี่มาด้วยนะปืนใบเลื่อยแต่เราคิดว่าปืนใบเลื่อยเนี่ยน่าจะ ผมว่าเจวลินน่าจะได้ผลกว่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ซื้อมาตั้ง 8,000 บาท โอเคถ้าเทอมนี้ผมหมดตูดไปแล้วตั้งแต่ซื้อชุดก็เหลือแค่เท่าไหร่เอง 5,000 โน้ต2อันเฮ้ย ชี้ เฮ้ย ตกใจตกใจทำไมไฟดับอ่ะ บ้าเอ้ยกระสุนมีแค่2นัด อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ มันบังไอ้นี่อยู่ เข้าใจแล้ว อันนี้ที่ใส่ศพใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ปะ ไม่มีอะไรงั้นจะได้เข้าเบนซ์ โอเค อัปเกรดกันสักนิดนะครับ ซึ่งปืนที่เราต้องอัปเกรดเลยเนี่ย ต่อจากนี้ก็คือ จริงๆแล้วก็ต้องอัปเกรดตัวเราเองบ้างแหละ เพราะว่ามันจะได้แบบยังไง ตายยากๆนะ เพราะว่าอัปเกรดตัวเราก่อน HP แล้วก็ Plasma Cutter ไว้ก่อน Capacity อัปเกรดให้มัน balance กันนะครับ จะได้เอาตัวรอดได้อย่างสมบูรณ์แบบ โอเค ออกมา โอเค ไปกันต่อเลย ฮึบ เข้าช่องแอร์อีกแล้ว ไอ้แสกตัวมันก็ไม่เล็กแล้วนะ สัตว์อะไรวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ศพคน โหโคตรโคตรแหวะ ขอร้องอย่าให้มันมีชีวิตแล้วมัน กูขี้เกียจคานหนีบอกเลย โหไฟ เฮ้ยเสียงเหมือนตัวอะไรตามหลังมาเลยอะ ซาวเกมนี้ทำดีเกินไปแล้ว กูได้ยินเสียงแหวะแหวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ดีไม่ดีไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ ที่นี่ที่ไหน Plasma Cutter ไม่มีถุงรูปร่างเหมือนคนตั้งอยู่ตรงนี้ ไม่ดีไม่ดีเลยที่นี่ไม่ดีเลย รู้สึกไม่ดีสุดๆ มืดมาก ผมระแวงนิดนึงนะ จะได้ตั้งการ์ดสู้ทัน กูก็ว่าทำไมไอแสกไม่ค่อยอยากมา เป็นกูกูก็ไม่อยากมาเท่าไหร่หรอก อันนี้อะไรเอ่ย ลายแพ็ค เดี๋ยวเข้าไปดูใน store นะครับผมว่ามันคืออะไร โอ้ มันมีไอ้พวกนี้เป็นพวกรูปปั้นในพวกข้างลัทธิได้ไปหมดเลยว่ะ ทำเสียงดังไว้ก่อนนะครับ เยี่ยมเยี่ยม โอเค reload มันให้กระสุนเยอะแปลกๆว่ะ ต้องเจอเหี้ยอะไรสักอย่างแน่เลยเว้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย ผมนี่ก็คันหัวเลย <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรวะ นี่ไง ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ มองไม่เห็น มองไม่เห็น เห็นรู้มันตัวเล็กๆ เหมือนเด็ก เฮ้ย ไอสัตว์กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกาดตกปุ๊บแม่งมาเลย โอ้โห วิ่งไม่ได้เลย วิ่งนิดวิ่งหน่อยนี่กูโดนแล้ว มันต้องมีมาอีก 100% ชัวร์ป้าบยิ่งกว่าชัวร์ เอากูเปิดประตูรอ เดี๋ยวก่อน ขอเก็บของก่อน มาเปิดประตูรอเลย ไอ้จริงมันก็โผล่มาดีวะ เยี่ยมยอด โอ้ โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แมงมุมเวอร์ อย่า ไออย่าด้วยโอ้โหเหี้ยหน้าเป็นโคตรน่ากลัวเลย ยิงไม่โดนเลยสักนัด อย่า เอ้ยโอ้โห เมาส์หลักยากมาก โอ้ย มันแข็ง มันแข็ง มัน โอ้ บอสเหรอ โอ้ boss fight กู ไอเด็กเปรต มา กูเอาปืนมาสำหรับยิงพวกมึงแล้ว มาดิ เอาเลยดาราเข้ามาเลย คักคักตะโคย มีอีกไหมวะ มีอีกไหม ก็มาดิสัตว์กูออกไปลานโล่งๆมาพวกมึงมาโอ้มา มา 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 อะไร อะไร ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก กูบอกเลยไม่ได้แดกกูหรอก เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ ตีอะไร นั่นไม่ใช่ครู อย่ามาตีอากาศโชว์ มันไม่เท่ ไอ้ นี่ไงขยม เฮ้ย ของใหญ่มา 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 ปืนต้องปืนนี้ ปืนนี้ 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 มันมี อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมต้องใช้ปืนนี้ในการตีพวก Necromorph ตัวใหญ่ เพราะว่ามันเสียเวลากับพวกตัวอะไรอะ เขาเรียกว่าไง เสียเวลาน้อยกว่ากับไอ้ปืนกลนะ ถ้าเกิดใช้ปืนกลผมต้องใช้เวลาจดจ่อในการยิงมันนานกว่ามันจะตาย ซึ่งจะทำให้หลังเข้าได้ เราต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นปืนไอ้นี่ ปืน Javelin แล้วก็ช็อตมันทีเดียวไง จะได้รอด โอเค ระหว่างนี้คงไม่มีของเลยใช่ไหม เนี่ยมันโบสำหรับ The Marker ชัดเลยเนี่ย ไอ้พวกนี้มันเจอ The Marker มากี่ปีแล้ววะทำไม มันคลั่งรักอะไรขนาดนั้นนะ แป๊บนึงนะ ขอสำรวจรอบๆหน่อย อันนี้คือห้องไปไหนอ่ะ อันนี้ห้องที่เรามานี่หว่า ห้องนี้ไปไหน ไม่มีของเลยเหรอ ตัวอะไรวะ ต้องมีบ้างแหละ อย่างงกไปหน่อยเลยเพื่อนผมไม่มีจริงๆโอเค ขึ้นบันไดไป ไอ้แสกเอ้ยมึงยังอยู่รอดมาได้ไงวะเป็นกูแล้วกูตายไปนานแล้วบอกเลย หลบ ไอ้สัตว์อย่าอย่าอย่าโอ้ยิงแทบไม่เข้า ซ้ำ ได้ยินละ มา อยู่ไหน อยู่ไหนวะ ปืน sniper ช็อต มา นี่ไงช็อตตาย กระสุนหมดเร็วมากอะ หมดแล้วอะคือเดี๋ยว Javelin กด R ไม่ได้แล้วหมดเกลี้ยงเลยเฮ้ยไอสัตว์อย่าโอ้ย เจ็บ มันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ยพวกนี้ มันเป็นไรต้องให้กูเดินผ่านก่อนวะถามจริงเหอะ หัวใจมัน โอ้โหตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย มาดิ เพื่อนมึงตายอยู่นี่แหละ นี่ไม่ได้ขู่แล้วเขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู ฝั่งนู้นเหรอ ได้เลย นี่ไง ปลาหมอตายเพราะปาก มึงตายเพราะตัวเองมึงอ่ะ โอ้กระสุนปืนเลื่อย ไม่ได้จำเป็นเลยตอนนี้ โอ๊ย ไอตัวนี้ไอตัวนี้ มีแค่ตัวเดียว เป็นไปไม่ได้ว่ะ กูไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นน่ะ ฮันแน่ เฮ้ย โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นกับคุณไอแซคคุณพยายามจะฆ่าตัวตายอยู่นะ ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นใช่แล้วฉันไม่สนใจความเจ็บปวดฝังไว้ ความเจ็บปวดฝังมันไว้ให้ลึกที่สุด ปล่อยให้ฉันเข้าปล่อยฉันเน่า ปล่อยให้ฉันเฟะ โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้เสียงของในครัวเขาที่เข้ามาในหัวเรานี่หว่า โอเคไอแซคมึงแย่สุดเลยตอนนี้มึงต้องการรักษาด่วนมึงต้องการหมอ <sighs> กูต้องการหมอ หัวใจกูจะวาย ไอพวกโบสนี่
Dana, you still with me?
เดน่ายังอยู่ไหม
I've reached the top of the church.
ผมกำลังขึ้นไปด้านบนสุดโบสถ์แล้วนะ
You're almost here.
คุณใกล้ แล้ว
I'll be waiting by the shuttle.
ฉันจะรอคนข้างๆก็สวยนะ โอเค เราจะได้เจอไดนาแล้วครับดีใจกันหน่อยตั้งตอนรอเจอไดนาสาวคนสวยที่ช่วยชีวิตเราโอ๊ยเดี๋ยวมึงเอ้ยไอ้เชี่ยกูไม่ได้ reload กระสุนปืนไว้มึงไอ้สัตว์เลย โอ้โห เกือบตาย อันนี้คือกระสุนปืนอะไรอ่ะไม่เคยเห็น ไดเดโทโนไมกระสุนปืนระเบิดนี่หว่า คือกระสุนปืนแม่งหมดพอดีเลยอะไรกันมา ต้องไปหาซื้อมาใช้บ้างแล้วล่ะ เนี่ยเหรอ ที่ไอ้พวกไอ้ไดนาอยู่อ่ะ ก็มันแปลกๆว่ะทำไมมันอยู่ตึกนี้วะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ลายโมเซนเบติก แล้วได้ปืนไอ้นี่มานะปืนระเบิดเอเซโอ้ ไป ไหนขอดูชมวิวที่ไดนาชมเมืองระหว่างที่กูกำลังจะเอาตัวรอดเอาตายหน่อยดิ ระหว่างที่กูเอาตัวรอดจะเป็นจะตายมาชมเมืองชิวๆอยู่ที่นี่เหรอ ไดนา รู้ไหมกูเจออะไรบ้าง หัวใจกูจะวายในทุกวัน อ๋อเฮ้ยไดนา
You're a unitologist.
นี่คุณเป็นพวก Unitology เหรอ
Oh, of course you are.
โอ้แน่นอนใช่
Why did I trust you?
ทำไมคุณ กูถึงไว้ใจ
Well, you didn't have a choice, Isaac.
เธอนะ
I told you there was a cure, and you came running.
คงเพราะคุณไม่มีทางเลือกหรอก มั้งไอแซค ฉันบอกคุณเรื่องการรักษาแล้วคุณก็วิ่งมาเอง
Why can't everyone just leave me alone, huh?
ทำไม ต้องทำแบบนี้ทำไมคุณไม่เลิกอยู่กับผมสักที
Dangerous secret, Isaac.
คุณคือความลับอันตรายไอแซค
EarthGov won't leave you alone because they're afraid you'll destroy their marker.
รัฐบาลโลก คงไม่ปล่อยคุณไว้แต่ พวกเราคงกลัวว่าคุณจะทำลาย The Marker ของพวกเราอีก
After all,
จากทั้งหมดที่คุณสร้างขึ้น
you did build it.
What are you talking about?
นี่พูดเรื่องอะไรวะ
Well, that's why we brought you here.
ก็นั่นแหละผลที่พวกเราพาคุณมาที่นี่
To build markers for us.
เพื่อสร้าง The Marker
To spread glorious convergence to the entire galaxy.
ให้กับพวกเรา เพื่อกระจายความรุ่งโรจน์กับบรรจุสู่จักรวาลพวกมึงนี่มันเหลือเชื่อ
Unbelievable! Just give me the fucking cure and let me go.
ก็แค่ รักษากูแล้วปล่อยกูไปสักที
No, we don't want to cure you, Isaac.
โอ้เราไม่ได้จะรักษาคุณนะไอแซค
We need that precious little head of yours to slay is.
เราต้องการ สิ่งที่อยู่ในหัวคุณต่างหากเรา ตอนนี้
Now would you escort Isaac to the shuttle and put him in stasis?
ตอนนี้ พาไอแซคไปที่ กระสวยแล้วจับเขาขังในสภาวะ stasis ซะ
The last thing we want
สุดท้ายยังไงเขาก็ ต้องตายอยู่ดี
is for him to die.
โอ้ เอ้ยเอ้ยโอ้ เอ้ยไอ้เหี้ยเป็นพวกรัฐบาล มึงปล่อยกูไอ้เหี้ยเหี้ยเอ้ย อย่า กูไม่อยากออกไปข้างนอกเอ้ยไอ้แซกจับไว้ ไอ้แซกเอ้ยเหี้ย เปิดเอ้ย เข้าไป โอ้ โอ้โอ้ มึงรอกูเล่นใช่ไหมอย่าโอ้ย โอ้ย ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยอย่า กระสุนหมดแล้ว เอ้ย ปล่อยกู อย่าโอ้ย อีกนัดหนึ่งอีกนัด โอ้ เอ้ยไม่ดีไม่ดีแน่มันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้ว อย่า โอ้ ไอพวกไทยแมน ไอสัตว์อย่านะเว้ยเฮ้ย เอ้ยโอ้ยเชี่ยจับกูอีก ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ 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 ไอแซค ไอแซคนายยังอยู่ไหมได้ยินไหม นายต้องการอะไรสตรอส ฟังนะมันจบแล้วแผนของเราเพิ่งถูกพัดหายไปในอวกาศไม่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 มันยังไม่จบอย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ ไอแซคไอแซคเราทั้งคู่ถูกสร้างขึ้นมา
What, you mean the marker?
หมายถึง The Marker เหรอ นายหมายถึง The Marker ใช่ไหม นายรู้ว่า The Marker คืออะไรใช่ไหม มันอยู่ในเขตของรัฐบาล พื้นที่ของรัฐบาลแต่ตอนนี้ต้องไปแล้วเร็วๆเข้าเพราะผมเหลือเวลาไม่มากแล้วสตรอสนั่นนายจะไปไหน เวยเนย โอ้ย อันนี้ก็เข้าสู่ chapter ที่6แล้วนะครับผมก็ เมื่อกี้ที่คุยกับสตรอสก็ประมาณว่าสตรอสรู้วิธีทำลาย The Marker นะเขาก็ ตอนนี้เราก็เฮียเอ้ยเป็นยังไงกันบ้างครับก็เฮียเกือบตายเมื่อกี้ เป็นไงอันนี้ก็ขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ไปเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายจ้า